ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคนดูด้วยนะครับผม ก็หลังจากที่ผมเปลี่ยนสเตอร์มานะครับผมเพิ่มจากสเตอร์หลังอีก1ฟันก็คือทดสเตอร์เพิ่มแล้วผมจาก48เป็น49นะครับผมก็ จะมาทำรอบให้ดูนะว่ามันแตกต่างจากสเตอร์เดิมยังไงนะผมก็ แต่ความรู้สึกส่วนตัวที่ผมขี่มาได้สักพักใหญ่ๆแล้วก็คือ รู้สึกว่า ความ ที่ว่ารอบมันขึ้นไวกว่าเดิมนะครับผมขึ้นไวกว่าเดิม พอตัวนะผม ก็จากที่ลองมาเกียร์ประมาณเกียร์5นะผมมันจะตัดอยู่ที่139ก็คือ รอบแบบมันขึ้นไว สับรอบเปลี่ยนเกียร์คือขึ้นไวนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังเกียร์5สำหรับฟันสเตอร์ฟันหลัง49นะคือ ก็ยังตัดอยู่ที่135 139เท่าเดิมนะครับผมแต่ว่าเกียร์6นี่ก็คือสามารถไหลได้ ทีนิดทีนิดนะครับผม สมมุติเราเปลี่ยนเกียร์จาก103จากเกียร์5ความเร็วอยู่ที่มา130 139ครับผมก็คือมันจะไม่ได้ลงวูบแบบรอบลงวูบขนาดนั้นนะผม มันดีกว่าเดิมอะคือเกียร์5เปลี่ยนเกียร์คือรอบแทบจะไม่ลงเลยนะผม รอบก็คืออยู่สูงตลอดเลยนะ ก็เดี๋ยวจะมาทำการทดลองให้ดูนะ อย่างเลย ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆดูถึงตอนนี้แล้วฝากกดไลค์นะผมกด Subscribe ผมด้วยตอนนี้ก็ คนดูตกยอดวิวหายนะไม่มีคนดูเลยคนติดตามก็ไม่มีนะ ฝากเข้ามาติดตามนะช่วงนี้กล้องก็ยังไม่ได้อัปเดตเลย ผมตอนนี้ก็เป็นอัดไมค์แยกอยู่นะครับไม่ มันก็ พอคนเราแบบอยากทำคลิปเรา อุปกรณ์มันไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่เราก็ขี้เกียจทำนะแล้วแต่ผมเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรผมขี้เกียจมากเลย ก็ Honda Civic ตัวนี้ก็สวยนะ ก็มาเร็วนะ ขับตดอยู่ โอ้โหลั่นๆไปเลยตดลั่นๆไปเลย โอ้ย ก็คือนั่งขี่170ขึ้นสบายอะ ไม่ต้องงอบอะ เนี่ยมุมกล้องไม่รู้มุมกล้องมุมนี้เห็นไหมนะไม่รู้ว่าเสียงลมจะเข้าหรือเปล่านะ ถ้าเสียงลมเข้าก็ต้อง <laughs> ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์วิธีใหม่นะ อาจจะเป็นการพากย์เสียงเองนะ ไปเขียวพอดีเลยไปเลย ถ้าถามเรื่องประหยัดเนาะแต่ส่วนตัวผมเอ้ยโอ้โห ส่วนตัวผมคิดว่าโซลาร์เตอร์ฟันหนึ่งไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะผมรู้สึกว่ามันประหยัดน้ำมันขึ้นนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือว่ายังไงนะผม <laughs> โหแดดร้อนมาก ก็เดี๋ยวช่วงสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้าก็จะมีคลิปลงเพิ่มนะผมก็ไปเที่ยวงานพระนครคีรีนะครับผม ที่จังหวัดเพชรบุรีนะ โอ้ยไฟเขียวแล้ว แล้วก็อาจจะเลยไปเที่ยวชะอำนิดนึงพาแฟนไปเที่ยวนะ ไม่ค่อยได้พาไปไหนเลย ว้าว <laughs> ส่วนตัวรอบขึ้นมาไวนะ130นั่งขี่สบายเลย มันจะมีเส้นทางอีกทางเอ๊ะ มันจะมีเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งก็คือผมจะไปเส้นทางโน้นนะก็คือจะไม่มีรถเลยแต่มันจะเป็นป่ามันอันตรายอยู่เหมือนกันนะ เส้นทางนั้นคือแบบก็ขับอยู่ไม่รู้ว่าตัวเงินตัวทองหรือว่า ที่เขาเป็นไวรัลมาตอนนี้ก็คือหนังประกอบนะ มันชอบโผล่ออกมากลางทางนะผมก็อันตรายนะอยู่ๆแม่งเราขับมาจะถึงตัวมาแล้วมันจะวนกลับไปก็ไม่วนกลับไปแล้วมันวิ่งออกมาสู้รถเลยนะไอ้พวกนี้ไม่กลัวเนาะ ก็ผมจะเลือกมาเส้นทางเรียกเป็นรถเยอะหน่อยแล้วกันนะเป็นเส้นทางใหญ่เส้นทางหลักนะ ภายผมจะพูดถึงภายอนาคตข้างหน้านะก็คือผมจะอัพซีซีเพิ่มนะ เอ้ยแต่ไม่รู้เรื่องเป็นรถอะไร ขอแบบเก็บตังค์ก่อน ผมจะลองตรงนี้นะ เกียร์สี่ เกียร์สี่จับอยู่ที่116นะ เดี๋ยวพอผมสับเกียร์ปุ๊บรอบจะไม่ค่อยตกนะ104แล้ว ขออนุญาตมอบหลบลมนิดนึงนะ105ละ151ปิดกล้องนะตอนนี้ <laughs> ขึ้นเนินไม่รู้ความเร็วจะตกเท่าไหร่นะ แต่ต้องเราดูตอนลงเนินนะครับผม ประมาณ หลักๆเลยถ้าแบบยืนพื้นนิ่งๆเลย มอบแบบสุดๆเลยแต่เมื่อกี้ผมมอบแล้วมัน ทางมันติดกล้องนะ <laughs> แต่โดยรวมก็โอเคนะผม ประมาณเฉลี่ยก็150นะผม150 151ประมาณนี้ แต่ไม่ลองวัด GPS นะผมถ้าวัด GPS อาจจะ มีความเพี้ยนนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่หน้าไมค์ผมยึดหน้าไมค์เป็นหลักอ่ะผมไม่ยึดแป้ง GPS หรอก <laughs> จะได้คุยโมได้ ก็เดี๋ยวผมจะยูเทิร์นกลับละ เข้าไปทำงานละ ยูเทิร์นอีก200 เมตรมองดูรถหลังนิดนึงกระจกหลังไหม เอียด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  นะตอนนี้ผมจับอุปกรณ์นะเพื่อลืมเอาของมา โอเคอยู่ นี่ก็เป็นร้านแต่งรถนะผมเป็นร้านไก่กังวานะ ขออย่างเดียวอย่าเจอพี่จ๋านะ ทำไมผมไม่วกแล้วขึ้นสะพานไปเลยวะ มันติดไฟแดงทำไม โอ้โหอะไรนี่คือปลายท่อหรือว่า ยังไงเนี่ยใส่เด็กได้เลยนะ อีกครึ่งนาทีนะ ร้อนมากเลยจะเข้าสู่เดือนเมษาแล้วแบบร้อนมาก โอเคไปได้ ดูเกียร์หนึ่งมาเกียร์สองเลย รอบแบบไวมากแต่ความเร็วแป๊บ เอาแดงนู่นมาแดงมาอีกเปล่าให้ตายเถอะ ถ้าใครดูตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม